ใจดวงเดียวเท่านี้แหละที่มันยุ่งยากอยู่นี่นะในใชยสิ่งอื่นใดมันยากเพราะอะไรมันยากเพราะกำจัดกิเลสออกจากมันไม่หมดมันจึงยากอยู่นี่แหละ ที่มันกำจัดไม่หมดก็เพราะว่าความเพียรไม่เพียงพอมาเกิเป็นความเกียดคร้านมากกว่าความเพียรท่านโพธ่ขยันมันเพียรไม่ท้อไม่ถอยท่านก็หลุดพ้นไปได้ง่ายได้ไว ผู้ใดเกียดครานอาึดอาดการทำความเพียรมันก็นานพ้นทุกเนื่องจากว่ากิเลสนี่มันฝังรกฝังรากมาในจิตใจนี่นานแล้วตั้งแต่เกิดเป็นจิตวิญญาณมา มันก็มีกิเลสติดตามมาทั้งนั้นแหละกิเลสเป็นผู้สร้างชาติสร้างครบในดวงกิจดวงนี้อาศัยการที่บุคคลจะมาเบื่อหน่ายต่อความเป็นอยู่ในโลกนี้มันแสนยากแสนลำบาก พาะมันเคยอยู่มาแล้วนมนานเคยอาศัยร่างกายอันนี้มานานทีเดียวนับชาติไม่ทวนเลยนี่แหละการที่จะมาทำความเบื่อหน่ายกันเอาไวไ้ๆวอย่างนี้มันไม่ได้นั่นนะต้งต้องอาศัยการฝึกใจให้สงบ อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นปัญญาเท่านั้นสอนใจใจจึงจะเชื่อปัญญาอบรมจิตให้ดีแล้วยอมวิมุตต์ในหลักทางกล่าวไว้การที่จิตจะหรุดพ้นนี่ ถ้าขาดปัญญาแล้วหลุดไม่ได้ให้พากันเข้าใจเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยมันยังมาทำใจมันสงบก,ก่อนให้นิวรณ์ห้าเนี่มันระง,งับไปเมื่อนิวรณ์ห้ามันดับไปจิตใจก็ผ่องใสเบิกบานอ ไม่เอียงไปข้างรักข้างชังไม่เอียงไปข้างเกียดคลานง่วงเหงาหาานอนไม่เอียงไปข้างฟุ้งซ่านร,รำคาญเคสไม่มีสถานีไม่เอียงไปข้างสงสัยลังเลในบาปบุญคุณโทษเพรมันรู้แจ้งแล้วในเรื่องบาปเรื่องบุญคุณโทษอยู่แล้ว เหตุนั้นจึงไม่มีข้อสงสัยใดๆถ้าหากว่าผู้ใดยังไม่รู้แจ้งเรื่องบาปบุญคุณโทษนี่มันจะต้องสงสัยอยู่ร่ำไปนั่นแหละดังนั้นจะพิจารณาให้มันเห็นว่าบุญมีจริงหรือไม่บาปมีจริงหรือไม่อย่างนี้นะให้มันเห็นชัด ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยืนยันว่าบุญมีจริงบาปมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงพระนิพพานมีจริงอย่างนี้นี่เราต้องพิจารณาให้มันรู้ให้มันเข้าใจว่าสถานที่ดังกล่าวมานี้มีจริงพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้ว เราไม่เชื่อพระปัญญาต,ตรรู้ของพระพุทธเจ้าก็ไม่เศร้าไม่เชื่อปัญญาของใครอ่ะใครในโลกนี้นอกจากพระพุทธเจ้าและพระอาราหารันติสิ้นกิเลสโดยประการทั้งปวงไม่มีเลยมีแต่ในพุทธศาสตร์สนานี่แหละบุคคลสามารถทำอาสวะกิเลสให้หมดให้สิ้นไปได้ ก็ให้เพิ่งเข้าใจอย่างนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะลงสงสัยลังเลทำไมก็ราคะโทสะโมหะนะท่นเอมันแสดงดิ์แสดงเดชปรากฏอยู่ในใจเนี่ยถ้าใครยังไม่รู้กิเลสเหล่านี้แล้วก็หนาเต็มทียก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้เลย ความโลภโกรธหลงก็เหมือนกันมันมีอยู่ในใจนิมานมนานแล้วตั้งแต่เกิดมานู่นทำไมถึงจะไม่รู้นั่นแหละบ,บุคคลมารู้จากกิเลสเหล่านี้ว่ามันมีฤทธิ์มีเดชอย่างไรมันก่อทุกข์ให้แก่ผู้สะสมอย่างไรบ้างนี่มารู้ชัดขึ้นมาว่าการที่ จิตใจเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่นี่ก็เพราะกิเลสเหล่านี้แหละทีแรกก็จิตสร้างกิเลสนี่ขึ้นมาขั้นต่อมากิเลสมันก็ทำพิษทำให้จิตเดือดร้อนอย่าไปเข้าใจว่ากิเลสมาจากที่อื่นจิตนี่เป็นผู้สร้างขึ้นเช่นราคะความกำหนัดอย่างนี้นะก็ลองเพ่งดูสิว่าใครเราเป็นผู้กำหนัด ก็จิตตรงนี้สิกำหนัดนะร่างกายมันไม่ได้กำหนัดอะไรถ้าจิตไม่กำหนัดแล้วมันมีความหมายอะไรเลยนั่นต้องคิดดูให้ดีโทสะก็ดีความคิดพยาบาทจองเวนผู้อื่นนะ่ะใครคิดล่ะนี่ก็จิตตรงนี้แหละมันคิด โมหะหลงไม่รู้จริงใครเป็นผู้หลงบ่นี่ยกวก็จิตตรงนี้หลงร่างกายทุกส่วนมันไม่หลงมันไม่รู้อะไรยันต้องพิจนารณาดูให้ดีอย่างว่าอะไรอะไรมันก็มารวมลงที่จิตคือธรรมชาติรู้ธรรมชาติคิดอย่างเดียวเท่านี้แหละอย่าไปสงสัย บันี้เมื่อจิตนี้ไม่ฉลาดแล้วอะไรกระทบเข้ามาก็ยึดเอาไว้ยึดเอาไว้มันก็เป็นทุกข์แลสิบะเนี่ยนะมันก็ก่กอให้เกิดกิเลสต,ตัณหาขึ้นมากิเลสตัณหาก็เผาจิตให้เราร้อนก็เพราะความยึดถือเอาเรื่องกิเลสตันณหลาไวนะ้น่ะมันจึงได้เผา ผูทีนี่จะให้กิเลสมาเผาจิตให้เราร้อนนไม่มีไม่เข้าใจตัวเองเป็นผู้สร้างขึ้นคล้ายๆกับว่าตัวเองก่อไฟเผาตัวเองนั่นแหละมันก็เจ็บก็ปวดก็ร้อนรุมอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ จิตเองนะสร้างกิเลสเผาจิตเองพูดง,ง่ายๆอย่างนี้แหละเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็มาฝึกตัวเองเข้าไปตัวเองนั่นแหละห้ามตัวเองไม่ให้มันปรุงแต่งไม่ให้มันสร้างกิเลสเหล่านั้นขึ้นมานี่เม่อตัวเองสามารถห้ามตัวเองได้มันก็ได้เท่านั้นเอง กิเลสมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าจิตไม่คิดไม่สร้างมันขึ้นไม่พอใจมันมันก็เกิดไม่ได้แต่เชื้อของมันมีอยู่เมื่อเชื้อมันมีอยู่แล้วจิตไม่ส่งเสริมมันมันก็ไม่มองอกงามไม่แตกกิ่งก้านสาขาออกไปในที่สุด ลากเง่าของกิเลสตนนะั้นมันก็เน่าไปเองเมื่อมันไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้น้ำมารดมันคือว่าจิตไม่ส่งเสริมมันอย่างนี้มันก็ทนอยู่ไม่ได้แล้วเหมือนต้นไม้นะั่นแหละถ้าเจ้าของไม่ดูแลไม่ใส่ปุ๋ยไม่รดน้ำมันก็เฉาตายไปซะนั่นเองนะ่ะต้นไม้ที่ปลูกใหม่ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละทีเหศถ้าจิตไม่ส่งเสริมมันไม่ปรุงไม่แต่งมันมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ก็ระง,งับตับไปนี่ไม่ใช่ว่าจะว่าเป็นของยากจนเหลือวิสัยอันการละกิเลสนี่ก็ไม่ใช่จะว่าเป็นสิ่งที่ง่ายไดยก็ไม่เชิง แล้วอยู่ในวิสัยที่บุคคลจัดทำได้ละได้ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วพาาระศดาก็ไม่ทรงสั่งสอนแต่ถ้าจะมาทำแบบง่ายๆแบบสบายๆแล้วให้กิเลสมันแห้งไปก็ไม่ได้อีกเหมือนกันเหตุนั้นนะก็สังเกตดูสิ กรรมวิธีที่พระสัตดาทรงบําเพ็ญมาเป็นตัวอย่างทรงเอาสนนก,กิเลสได้ในคืนวันเดือนหกเพนพระองค์นั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขา้ายมือขวาทับมือซ้า้วางลงที่ตักต่อจากนั้นทรงอธิษฐานว่าถ้าไม่ได้สำเร็จ พระสัมมาสัมพธิยานในค่ำคืนวันนี้แล้วเราจะไม่ลุกออกจากที่นี้เลยเนื้อหนังมังสาจะเหี่ยวแห้งไปยังเหลือแต่หนังกับกระดูกก็ตามทีถ้ากิตจำานงหมายสิ่งใดที่เราตั้งไว้ไม่สำเร็จเราจะไม่ออกลุกจากที่นี้ไปเด็ดขาดเลย เมื่อทรงอธิษฐานอย่างนั้นแล้วก็ตั้งความเพียรลงไปเพียรมาเขาเพียรเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าก็รู้ว่าจิตตั้งเป็นปกติอยู่หายใจออกก็รู้ว่าจิตเป็นปกติอยู่อย่างนี้นะถ้าจิตไม่ปกติมันก็รู้ ไม่ปกติเพราะอะไรมันยึดถือเรื่องใดไว้เมื่อรู้แล้วกำหนดละเรื่องนั้นไปเมื่อจิตเบื่อมันแล้วเห็นโทษของอารมณนน์นั้นนั่นแล้วกำหนดละมันมันก็ดับไปเท่านั้นเองนะจิตไม่ยินดีไม่สะสมไว้มันสำคัญอยู่ที่จิตนี่ไปชอบไปพอใจไปชอบกับ กิเลสเนี่สิสำคัญอยู่ตรงนี้แหละไม่ยอมละถ้ามันระงับไปแล้วพดนึกถึงมันขึ้นมาพุงแ่งมันขึ้นมาเอ้ามันพุงแ่งมันขึ้นมาแล้วมันเดือดร้อนผัดระงับมันไปถ้ามันระงับตัอไปแล้วผัดเผลอๆตัวผัดพุงแตมมันขึ้นมาอยู่นี้แล้วจิตใจของคนธรรมดาสามัญเนี่ย มันจึงหลุดพ้นจากทุก์ไปไม่ได้เพราะว่าไปสะสมเห็นแห่งทุกข์ไว้ในใจเช่นนี้แล้วใจจะไม่เป็นทุกข์จะอยู่ได้อย่างไรเหมือนบุคคลเอาง,งูพิษมาเลี้ยงไว้ในเรือนจะให้มันอยู่ดีกินดีสักเท่าไรก็ตามงูพิษนั่นนะมันก็ไม่เชื่องกับเจ้าของ พอเจ้าของเผลอไปถูกมันเข้ามันกัดเอาเลยอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นแหละกีเลสนี่มันไม่ได้เชื่องกับใครละก็แต่ใครสร้างมันขึ้นมาแล้วมันเล่นงานทั้งนั้นแหละแต่ถ้าไม่ต้องการให้มันเล่นงานนยจะไปสร้างมันขึ้นมาก็ทัน,นั้นแหละ เมือนย่งหมูคลเลี้ยงงูไว้ในเรือนถ้าหากว่าระมัดระวังไม่ไปแตะต้องมันมันก็ไม่กัดอันนี้ฉันได้ก็อย่างนั้นแหละอารมณ์ทั้งหลายที่มากระทบตาเป็นต้นอันเป็นบ่อเกิดแห่งราคะโทสะโมหะเมื่อมีรูปเป็นต้นมากระทบในตา มีปัญญามีสติรู้เท่าทันไม่ถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนไม่ถือมั่นว่าสิ่งนั้นรูปนั้นน่ารักน่าชังอะไรไม่เลยก็ให้เห็นสักแต่ว่ารูปนผ่านไปผ่านไปรูปทั้งหมดนั้นเนี่ยมันเป็นของแตกของดับจะเป็นรูปที่สวยงามหรือไม่สวยงามก็ตามละเอียดปานนี้อย่างไรก็ตาม มันก็อยู่ในลักษณะเดียวกันทั้งหมดเลยเือนิจังทุกขังอนัตตาเนี่ยลักษณะของรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสะดัดต่างๆมันมีอยู่สามลักษณะอย่างนี้คือเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นแล้วก็แปรปรวนในท่ามกลางแตกลับในที่สุดไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใด ก็เป็นอย่างนี้นะความจริงก็เป็นอย่างนี้แหละเะฉะนั้นมีแต่ว่าเราอบรมจิตให้มีปัญญาไปรู้แจ้งในความจริงเหล่านั้นตามเป็นจริงแล้วจิตไม่ถือมัน่นแล้วมันก็หมดทุกข์กันเท่านั้นเองนะมันจะไม่มีทุกข์อยู่ในจิตใจอะ่ะ ถ้าละความยึดมั่นเสียได้โดยประการทั้งปวงถ้าละได้เป็นบางอย่างอย่างนี้ทุกมันก็เบาลงเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพากันนิ่งนอนใจในไหนเราก็จะต้องได้ทำความเพียรละมันอยู่ดีๆเนี่ยกิเลสนี่ แนี่จะไปเกิดในภพใดชาติใดถ้าไม่ภาเกเพียรลากกิเลสนี้ก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ดีไม่ดีกิเลสมันก็จูงให้ไปทำชั่วด้วยกายด้วยวาจามีฆ่าตัดเป็นต้นทำมากๆเข้าไปตายแล้วบาปกรรมนัน้นก็นำไปสู่นรกทนทุกข์ทรมานอยู่นานแสนนานกว่าจะพ้นมาได้ นี่การสะสมกิเลสไว้นะคนสุดท้ายมันก็บรรดาให้ไปทำบาปนั่นแหละพูดกง่ายๆอย่างนั้นบางคนถึงก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้นู่นไม่ว่าจะฆ่าคนธรรมดาห,หรือสัตว์ดีดีฉานะไหมแต่พ่อแม่ของตัวเองยังฆ่าได้นั่นเนี่ยเรื่องของกิเลสแล้วมันแสนที่จะร้ายกาศ ดังนั้นเราต้องเห็นโทษของมันต้องพยายามเบื่อมันเสมอถึงแม้เรายังจะถอนรากถอนโคนของมันออกไม่หมดแต่ก็พยายามตัดก้านร,รานกิ่งมันให้มันหมดไปหมดไปเช่นนี้นี่มันก็เบาบางไปแล้วกิเลสน่ะ เราพยายามภาคเพียนละมันไปทีละน้อยละน้อยไปขพราะละมากๆทีเดียวละละไม่ได้กําลังไม่พอมันต้องมีกําลังนะมันจึงค่อยละได้กิเลสนะอย่างที่เคยพูดอยู่บ่อยๆอ,อยู่นั้นนะี่ะกําลังศีลกําลังสมาธิกําลังปัญญานี่มันต้องมีกําลังหมู่นี้มันยึงค่อยละได้กิเลสนั้น คุณธรรมทั้งสามอย่างนี้บุคคลต้องสร้างให้เกิดให้มีขึ้นในใจของตนมันจึงสามารถถอนรากถอนโคนของกิเลสออกจากกิตใจได้ถ้าไม่อาศัยคุณธรรมเหล่านี้แล้วใช่คนทั้งหลายมันก็ต้องละกิเลสกันได้หมดสินนั่นนะต้องให้พิจารณาดู ที่เหตุที่มันยังละที่เหล่านี้ไม่ได้เพราะวามันไม่มีความเพียรที่จะทำศีลสมาธิปัญญานี่ให้เกิดให้มีขึ้นในใจของตนได้เป็นอย่างนั้นผู้ใดทั้งมีปัญญาด้วยทั้งมีความอดทนด้วยอย่างนี้เมื่อ ปัญญาสอดสองมองเห็นกิเลสทนเห็นโทษของกิเลสแล้วอย่างนี้มันก็มาอดกั้นทนทานไม่สร้างมันขึ้นมาอีกที่มันมีอยู่แล้วก็พยายามละมันออกไปนี่ความอดกับปัญญาเนี่ยนะว่าเป็นคู่กันเลยนะถ้ามีแต่ปัญญาความอดทนไม่มี มันก็ไม่มีทางเราจะละมันได้กิเลสเนี่ยเมื่อมันกระทบกระทั่งมันโผนนปั่นขึ้นมาแล้วจิตก็วันไหวไปตามเนี่ยเรื่องมันอะมันถึงละมันไม่ได้ถ้าวันไหวแล้วแสดงว่ามันมีอำนาจเหนือแล้วดังนั้นเราจึงต้องอาศัยขันติความอดทนอดกั้นไม่ไม่สร้างกิเลสใหม่ขึ้นมา กิเลสเก่าอันใดท,ที่มันเป็นสัญญาอาดีตเคยยึดเคยถือร่วมมาแล้วก็กำหนดละมันสอนใจละมันเรื่อยๆไปเออเช่นนี้แหละกิเลสมันถึงจะเบาบางออกจากกิตใจไปเพราะว่าเชื้อของมันที่จะให้เราสร้างกิเลสขึ้นมาใหม่นั้นะ่ะเราทำลายมันเรื่อยไป ไม่ให้มันงอกงามเจริญขึ้นมาได้เช่นการมวิตกอย่างนี้นะมันจะคิดนึกไปทางกามคุณอย่างนี้เราห้ามจิตทันทีไม่อมันคิดไปนี่เมื่อห้ามจิตได้มันก็ไม่ไปแล้วมันก็อยู่กามวิตกก็ไม่เกิดขึ้นพยาบาทวิตกก็เหมือนกันเมื่อมันคิดโกรธใครมาแล้วมัน คิดอยากจะแก้แค้นมันอย่างนี้นะเราไม่ให้มันคิดอ่ะห้ามจิตเลยไม่ต้องไปแก้แค้นใครขืนไปแก้แค้นกันอยู่เวรไม่รู้จักจบเนอคนมีเวรอยู่จะไปสวรรค์ไปนิพพานได้ยังไงล่ะไปไม่ได้อสอนตนเข้าไปอย่างนี้มันก็ไม่ไปผูกพันไม่อาฆาตจองเวรกับใครมันเป็นอย่างั้น ดังนั้นแหละให้มากันให้พากันมาเห็นความสําคัญของจิตดวงนี้ให้มากถ้าไม่มีจิตดวงนี้แล้วไม่มีความหมายอะไรโลกอันนี้นะล้วจะสร้างบุญบาร,รมีไปทําไมอ่ะสร้างเพื่อใครบานีีนั่นมื่อพีน่าดูโดยเหตุผลแล้วก็เราสร้างบุญบาร,รมีไปก็เพื่อจิตดวงนี้ เพื่อให้เป็นกำลังกีดตรงนี้แล้วจะได้ละกิเลสให้มันขาดจากสันดานอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั่นละไอ้มันขาดไปเสียจริงจังลงไปแล้วทุกข์ทางใจมันก็ดับไปนั่นแหละให้พากันเข้าใจถ้าหากว่าบุคคลเข้าใจเนี่ย ทางแนวทางปฏิบัติโดยถูกต้องแล้วมันไม่ยากเท่าไหร่นะมันยากแต่คํำหาทางที่ถูกต้องเท่านั้นเละเมื่อคำมาทางถูกต้องแล้วอย่างนี้เรามาควบคุมจิตตรงนี้นะทางถูกต้องนะไม่ใช่อื่นไกลอ่ะให้เป็นกลางให้เป็นวัตถิมาปฏิปทาให้เป็นข้อปฏิบัติสายกลางนี่นะนั่น,น่ย แม้ว่ามันจะหลงเอียงไปเป็นบางค้าคราวก็อย่าไปถือสามันรู้ตัวแล้วกำหนดตั้งจิตใหม่ให้จิตมันแน่วแน่อยู่ในภายในให้จิตมันหนักแน่นเข้มแข็งด้วยกำลังบุญวัฒนาบร,รมีที่เราสร้างมาอันนี้ก็เคยพูดอยู่บ่อยๆอยู่เราจะไปลืมทํานอง คองธรรมคำสอนของพษาสดาอันพระองค์พระจนมาในคืนวันเตือนหกเพ็นพระจัน์ทเต็มดวงนั่นนะพระองค์ก็ทรงระลึกถึงพระบาร,รมีธรรมของพระองค์ที่ได้สั่งสมมาเตอเนกชาตินถ้ามีจริงขอให้บรรดาลปรากฏขึ้น แล้วกำจัดกิเลสมารทั้งหลายเหล่านี้ให้หมดไปสิ้นไปเมื่อกิเลสสมานมันเกิดขึ้นมาพราะองค์ก็รู้เท่าอธิษฐานเรื่องบุญญาบรารมีเมื่อบุญญาบรารมีของพระองค์มาปรากฏแล้วกิเลสแต่นั้นก็หายหน้าไป อยู่ต่อหน้าพระองค์ไม่ได้เลยอย่างนี้เพราะว่าพระองค์มีใจตั้งมั่นแล้วกิเลสเข้าไม่ถึงเหตดนั้นมันจึงถอยออกไปนี่แหละการจะเอาชนะกิเลสได้นะให้เข้าใจไม่ใช่ว่าทำความดีเพียงเล็กน้อยแล้วจะเอาชนะกิเลสได้อย่างนี้ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสมดุลกันมันจึงเป็นไปได้เหมือนเราปรุงอาหารอย่างนี้แหละถ้าไม่ครบเครื่องแล้วอาหารนั้นก็ไม่อร่อยเป็นอย่งัง้งงานการปฏิบัติธรรมการฝึกขฝนจิตใจให้ละกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่ก็เช่นนั้นแหละ เมื่อเราเตรียมกำลังไม่พักพร้อมอย่างนี้มันก็ไม่ได้ลากกิเลสอันนั้นไม่ได้เลยมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในปากกันเข้าใจในพากันรู้จักว่าบาร,รมีทั้งหลายนะั้นมันเกิดจากตัวของเราทำเอาเองให,ให้ผู้อื่นหยิบยื่นมาให้ไม่ได้หยิบไม่ได้ แบ่งกันไม่ได้จริงๆของมุเนียทำของจริงมีอันเดียวไปแบ่งได้ยังไงอ่ะนั่นแหละผู้ใดเข้าถึงแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวเท่านั้นเองไม่มีสองมีสามไม่ไม,ไม่จะไม่แบ่งกับใครเลยอน,นี้แต่ถ้าถ้าอารหันท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ยังถ่ายทอดความรู้นั้นให้แก คนทั้งหลายได้อยู่แต่ว่าความรู้ที่ท่านถ่ายทอดให้นั้นท่านแนะแนวปฏิบัตินะไม่ใช่ว่าเทศให้ฟังแล้วกิเลสมันแห้งไปเลยไม่ใช่ท่านสอนให้รู้จักอุปายอบรมจิตฝึกฝนจิตให้ละกิเลสตัณหา ต่างๆดังที่แสดงมาโดยลำดับนี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อพากันรู้แล้วเข้าใจแล้วในแนวทางปฏิบัตินีนะ่ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจทำความเพียรไปมีสติสมัมปชัญญะควบคุมจิตอันเป็นปัจจุบันนี่นะอยู่เสมอเสมออย่าเผลอเลอินเลอ่เลอแล้วมันก็จะ ก้าวหน้าไปสู่คุณธรรมขั้นสูงขึ้นไปโโดยำดับดังแสดงมา